หลังจากที่ผมลาออกมาใช่ไหมครับ ผมก็ไปเจอคลิปหนึ่งของฝรั่งเขาทำเป็นคลิปยิงพรมแบบเนี้ยเลยครับ เสร็จแล้วผมก็เลยลองหาดูว่าในไทยมีคนทำแบบนี้หรือยัง สรุปก็คือตอนนั้นในไทยอะแทบจะไม่มีคนทำเลยครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะเป็นโอกาสที่แบบเราน่าจะแจ้งเกิดได้นะ ทีนี้เราก็เลยตัดสินใจไปชวนแฟนมาหุ้นคนละครึ่ง จนได้เงินมาทั้งหมด สามหมื่น เราก็เอาไปซื้ออุปกรณ์ พอเราได้อุปกรณ์มาใช่ไหมครับ เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เพราะว่าตอนนั้นนะมันยังติดขี้เกียจอยู่ครับ จนเราขี้เกียจมาถึงจุดหนึ่งอะมันจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเราต้องเริ่มทำอะไรบ้างแล้ว แล้วมันก็เป็นไปตามคาดครับ ช่วง สามสี่ เดือนแรกอะเราขายไม่ได้เลย จนเราไปได้ออเดอร์แรกมาจากบริษัทของแฟนครับ เพราะว่าตอนนั้นอะเขาสนใจงานแนวนี้อยู่พอดี ซึ่งนั่นก็เลยกลายเป็นพรมผืนแรกที่เราขายได้ แล้วเราก็เริ่มทำคลิปทำคอนเทนต์ลง จนเราได้เจอกับจุดเปลี่ยนแรกของร้านครับ นั่นก็คือคุณพราวทักมาสั่งพรมร้านเรา แล้วเราอะก็ทำคลิปลงไป ปรากฏว่าคลิปอะดัน mass เฉยเลย คือเราก็แบบไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรเลย แล้วออเดอร์มันก็เข้ามาเยอะมาก ถ้าจำไม่ผิดคือลูกค้ารอคิวกันเป็นปีเลยครับ ทีนี้ที่มันก็ไม่พออีกแล้ว เราก็เลยตัดสินใจย้ายไปอยู่ห้องข้างล่าง แต่ก็ย้ายมาได้แค่แป๊บเดียวครับ ผมก็ได้เจอกับจุดเปลี่ยนที่ สอง คือแฟนผมอะเขาลาออกจากงาน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะคอยหาเวลาว่างจากงานประจำอะมาช่วยผมทำพรม แต่ทีเนี้ยเขาอยากลงมาช่วยผมแบบเต็มตัว บวกกับออเดอร์ที่มันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ จนที่ในห้องนั้นนะไม่พอ ใช่ครับ ผมย้ายร้านอีกรอบ เพื่อที่จะได้มีพื้นที่เตรียมรับน้องเข้ามาในทีมเพิ่มครับ ซึ่งตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย ถ้าไม่มีลูกค้าที่คอย support ไม่มีน้องในทีมที่คอยช่วยงานที่ร้าน หรือไม่มีแฟนผมที่คอยดูแลหลังบ้านให้เหมือนทุกวันนี้ ผมกล้าพูดเลยว่าร้าน Supersoft มาไม่ถึงจุดนี้แน่นอน แล้วไม่ใช่ว่าเรื่องทั้งหมดมันจะราบรื่นนะครับ มันยังมีด้านมืดที่ผมไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟัง ไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมมาแชร์ให้ฟังนะครับ